สวย โอ้โห ดอกแรกมา สองร้อยหกสิบ แจม ประทัดต่อ วายมานะ ไปต่อครับ วายมาอีก กบทองดอกนี้พันห้า โอ้โห มาอย่างไวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ วันนี้ก็อยู่กับผมนะ มาวันนี้เราอยู่กันในเกม caishen wins ครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาซื้อฟีเจอร์กัน ฟีเจอร์ละห้าร้อยนะ สองฟีเจอร์ ไป เดี๋ยวเราไปดูกันเลย เดี๋ยวจะเอาคูณยี่สิบไปเลยนะ
ไปฮะ ชิวๆครับตรงนี้ โอ้โหสบายไปด้านล่างบ้าง เรื่อยๆเรื่อยๆ อื้อหือ โอ้โหสบายนี้ต่อดิ สวยหมุนยี่สิบไปเลย กำลังมากำลังมา ห่างไกลไป
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห บ้าไปแล้ว นิดเดียวเอง ไม่เป็นไร ซื้อต่ออีกรอบ ลุยเลย
เอายี่สิบนะยี่สิบคูณยี่สิบนะอื้อหือเดี๋ยวแวบ สบายอยู่ สิบสี่ ไปเอาสิบแปดก่อนนะ โอ้ยด้านล่างบ้าง อย่ามาใกล้อย่ามาใกล้ ไปเอาไปเรื่อยๆนะ เอายี่สิบไปเลยเดี๋ยวเราขึ้นสิบแปดแล้วเอาด้านบนให้เป็นยี่สิบค่อยกลับมาด้านล่างยี่สิบนะ สวยไป อย่างนี้ยังไงก็ได้แล้ว
ไปไปดูกัน สวย โอ้โห ดอกแรกมา สองร้อยหกสิบ แจม ประทัดต่อ วายมานะ ไปต่อครับ วายมาอีก กบทองดอกนี้พันห้า โอ้โห มาอย่างไว ไปฮะ สองพันห้าสิบ ดอกเดียว โอ้ย ต่อ ประทัดมา ขอกบเยอะๆได้ไหม ไปกบมาอีก ไปฮะ ดอกนี้เบาๆไปก่อนสองร้อย มาเจมา สวย เจมาซ้ำ โห ได้มาอีกร้อยยังนะ ไป ต่อดีอย่างเงี้ย โอ้โหดอกนี้ก็สวย มามาอีกเท่าไหร่ดอกนี้ สามร้อยหกสิบนะทุกคน เจ ต่อดิเออ สามพันแล้วตอนนี้ เอต่อ โอ้โหมารัวๆสองร้อยสี่สิบนะ ประทัดไม่ลงแถวแรก เคต่อไปได้ Y สวยแบบนี้ เจมา โอ้โหประทัดลงฮะ ดอกนี้แจ่มๆเลย พันสามสามสิบสวยงาม ไปเหลืออีกสามครั้ง เฮ้ยยังเอาดิเออโอ้โหสวยกบ สี่ร้อยแปดสิบนะยังเหลือสปินอีกสองครั้งนะ ไปดูกันสองครั้งสุดท้าย โอ้โหยาวไป ประทัดได้วายต่อสวย K กับ A นะ มาดิชาบโอ้โหคิว ยาวไปประทัด เรียบร้อยฮะ โอ้โหอีกสองพัน ใครจะอยู่ก็อยู่ผมไม่อยู่แล้วดอกเนี้ย ทีสุดท้ายมา โอ้โหไม่ลงอะเรียบร้อยแล้ววันนี้ เราทุนมาพันเดียวนี้เราได้มาทั้งหมด เจ็ดพันหกสิบ บาทนะ ผมไม่อยู่ละ ไปเล่นเกมอื่นต่อดีกว่า
Okay.
นะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดซับกดแชร์ให้ด้วยนะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ